ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้หนุ่ม เอกกำลังมาเป็นดำแมนนี่เอา กำลัง ไปไสไปกินข้าวเตี่ย ฮะ มาได้กินข้าวเตี่ย โอ้แซ่บบ่ เดี๋ยวเอามานำไปเลยบัดนี้ลงนี่เลย ไป ลมจะได้ ลม ลม ลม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  โอ้ขอโทษขออภัยนะมันล่มมาเนี่ย ผมได้เยอะแล้วครับบริเวณนี้ครับเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับหจก.นามศรีรุ่งเรืองเอ้ย วันงานเขา งานเขาอย่างยิ่งใหญ่เลย วันงานเขา มาเล่งหาเงินก็ ให้ ทีมงานลูกน้องเต็มที่เป็นกำลังใจ ซอยเชียร์นะเอ้ย วันงานเขา ทีมงานก็มาซอยกันอย่าง เรื่อง ครับ บริเวณนี้ครับ ไปหมดเลยเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อเสี่ยใหญ่เรา สนับสนุนนี่เอา อีก เป็นไง ฮะ ไป2 โมง ไป2 โมง อีก หนุ่มหล่อ ว้าวเนาะ ว้าวเป็นไง มื้อนี้สร้างไงถึงเป็นดำแม่นดิ อ๋อ ตอนนั้นรถดำหลายเด้ทุกมื้อนี้ หลายค่ายโอ้ยกำลังเร่งผลิต ซับ ส่วนรถไม่ป้ายแดงมาแล้วเอา ผู้บ่าวเราเร่งเต็มที่เอา ครับ บริเวณนี้ครับ กำลังเร่งถมเอา หนุ่มเอกเป็นดำแม่นเนี่ยโอ้ลมแห้งเลย ลมแห้งขอโทษขออภัยนะชาว YouTube เอาเอ๊ะเอ๊ะ เอ้ย มาสุดๆเลยแหมมาแปรสุดๆเปีย มันยังไม่ได้เกต โอ้ยมันจะได้ยกดอก